สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องรองเท้าเช่นเดิมนะครับแต่ไม่ใช่รองเท้ารุ่นใหม่อะไรนะ ก็จะเป็นรองเท้ารุ่นเดิม แต่สีใหม่ครับผม ดูจากชื่อคลิปก็น่าจะรู้กันแล้วว่า คือ bmai Carbon 3.0 Turbo มาเป็นกล่องนี้เลยครับ จาก bmai run นะครับผมbmai run Thailand Authorized Dealer นะครับตัวแทนทางการของ bmai จากทางไทยนะครับผม นี่เลยก็เหมือนเดิมนะครับ สั่งมาก็จะได้ ถ้า bmai ก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีกล่องนะ bmai จะไม่มีกล่องจะเป็น bubble อย่างนี้นะครับซึ่งเป็นหูหิ้วได้ด้วยใช้งานจริงได้เอาไปใส่รองเท้าไปข้างนอกได้เลย ก็คือ คาร์บอน 3.0 Turbo สีใหม่นะเพื่อนๆนี่เลยสีแดง ก็ยังสเปคเดิมนะครับสเปคเดิมเหมือนเทอร์โบทั่วไปเลย ตัวนี้ก็จะไม่ใช่แผ่นทองนะ จะเป็นเหมือนเดิมครับ เหมือนตัวเทอร์โบเดิมเลย นี่ เดี๋ยวผม มาเทียบคร่าวๆให้ด้วยว่าวิวัฒนาการของเจ้าคาร์บอน 3.0 เนี่ย มันเป็นมายังไงบ้างนะครับเพราะว่าผมก็มีมาทุกซีรีส์แล้ว สำหรับตัว คาร์บอน 3.0 นะลืมไปอันนี้ต้องขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพี่เบสนะครับแอดมินเบสจากทาง bmai run นะครับก็คือ bmai Thailand Authorized Dealer นะไอตัวนี้ได้รับความอนุเคราะห์เขาส่งมาให้ใช้นะอันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับตัวสีแดงนี้นะครับพี่เบสส่งมาให้ใช้นะครับ นี่เลยสีแดง ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับสำหรับ bmai นะครับผม สั่งซื้อได้ที่ bmai run ได้เลยนะครับ Shopee bmai run นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับตัวแทนทางการนะครับเพราะว่าแนะนำสั่งเป็นตัวแทนทางการดีกว่าครับถ้าเกิดเราได้ของไปเนี่ยเราไซส์ใส่แบบคับไปหลวมไปนะครับถ้าตัวแทนเนี่ยเขาก็จะดูแลให้นะครับแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปใส่ข้างนอกนะครับอย่าเพิ่งไปใส่วิ่งข้างนอกใส่ลองแล้วไซส์มันไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยวติดต่อทางแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะดูแลให้นะครับดีกว่านะครับ แล้วบางทีแบบเรา pre-order อะไรเงี้ยครับระยะเวลา ก็อาจจะนานบางทีของอาจจะยังไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า bmai run เนี่ย ทางตัวแทนไทยเนี่ย มีของพร้อมส่งนะครับเพื่อนๆถ้าอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยรอแบบภายในแบบ 1-2 ชั่วโมงถึงมือเลยนะครับสำหรับร้าน bmai run นะครับเพื่อนๆสั่งซื้อผ่านใน Shopee ได้เลยนะครับสำหรับ bmai run นะครับผมซึ่ง ผมก็สั่งมาหลายอย่างนะครับสำหรับ bmai ทั้งหมดเนี่ยผมก็สั่งที่นี่อย่างเดียวนะครับเสื้อผ้ากางเกงถุงเท้านะครับหมวกนะครับ สั่งที่นี่หมดเลยนะครับผมมาพูดต่อกันเรื่องตัวนี้ สำหรับตัวนี้ก็คือสีใหม่ เดี๋ยวดูกันชัดๆนะ มัวแต่พูดเยอะ ให้ดูกันชัดๆก่อน สีแดงครับผม ตัวนี้ก็ สีแบบโอ้โห สีสันแบบสุดๆเลย แล้วด้านล่างเนี่ยพื้นจะมีประกายทองนะครับ จะมีประกายกากเพชรทองทองแล้วก็จะมีทองทองอยู่ตรงขอบๆนะครับ ผมก็เลือกมาเหมือนเดิมนะครับผมไซส์ก็ ตัวนี้คาร์บอน 3.0 เนี่ยอย่าดู US แล้วก็หน่วยข้างหลังที่เป็น CN นะครับ ให้ดู EU แทน ดู EU ตรงคู่เดิมแทนได้เลย ก็ upper แบบเนี้ยผมโคตรชอบเลย คือจะใส่แบบโปร่งมากๆ เหมือนเดิมครับ เช่นเดิมไม่ได้มี insole ข้างในมานะครับ upper ก็จะเป็นแบบว่า ผ้าแบบตะข่ายแบบ ละเอียดนะครับ เป็นชนิดไนลอนไนลอนหน่อย เป็น ผ้าแบบ เหมือนแบบถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนเป็นพลาสติกอะครับ แต่คือตรงนี้เนี่ยระบายอากาศดีมากๆ แล้วก็จะโปร่งมากๆครับ ตัวนี้คือไม่มีอาการเสียดสีเลยครับ ผมใช้มาตั้งแต่ 3.0 แรกนะชอบมากๆเลย แล้วก็เชือกเป็นแบบหยักนะครับ เช่นเดิมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ตัว 3.0 คาร์บอน 3.0 นะครับเชือกแบบหยักเช่นเดิม ลิ้นก็แบบบางนะครับผมลิ้นแบบบางนะครับ ข้างหลังก็จะมี pull tab ใช้งานจริงได้ครับ ส้นบุนุ่ม ส้นบุนุ่มมา โฟมเป็น base เป็น PEBA นะPebax base เป็น Pebax แล้วก็แผ่นคาร์บอนคาร์บอน มีความแข็งประมาณหนึ่ง สำหรับตัว คาร์บอน 3.0 เนี่ยเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาสำหรับใส่ full มาราธอนได้เลยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ คนก็เอาไปใส่ถึงระยะ ultra มาเลย 60 100K อะไรเงี้ยครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองมาชั่งน้ำหนักดูว่าแตกต่างกันหรือไม่นะ เพราะว่าคู่เดิมผมเนี่ย คู่เดิมผมจะมีน้ำหนักอยู่ที่ ประมาณ200 202 กรัมในไซส์นี้นะครับ ด้านในก็จะมีเขียน bmai นะ แล้วก็มีป้าย tag มานะครับผม ป้าย tag ก็แกะออกง่ายๆเลย สำหรับป้าย tag ในส่วนของ feeling ของเจ้าตัวคาร์บอน 3.0 Turbo เนี่ย คือข้อดีที่สุดเขาเลยนะครับ ข้อดีอย่างแรกคือใส่สบายครับ เป็นรองเท้า ที่เขาเรียกว่ารองเท้าใส่แข่งครับ คืออันนี้เป็นตัวแข่งนะครับ จริงๆแล้วเกิดมาเป็นตัวแข่งเลยนะ สำหรับเจ้าตัวคาร์บอน 3.0 เนี่ย วิ่งระดับ full มาราธอนแข่งขัน แต่ไม่ใช่ว่า เอามาใส่วิ่งแบบทั่วไปไม่ได้นะครับ ใส่ซ้อมนี่คือ เหลือๆนะครับ ไม่มีปัญหาเลยตัวนี้ ใส่สบาย แล้วก็เบา เบา เนี่ย ตัวเนี้ยจะเบามากๆเลยสำหรับไซส์ผมเนี่ย เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักก่อนว่าน้ำหนักเท่าเดิมไหมนะ แต่ว่าผมสเปคอะไม่เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง 210 กรัมนะ ตัวนี้ 210 กรัม 204 กรัม จะหนักกว่าตัวเดิมของผมนิดนึง เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู ที่เป็นคาร์บอนนี่ครับเพื่อนๆ คาร์บอน 3.0 Family คือจริงๆแล้วอ่ะชื่อเต็มๆเขาคือ Bmai Amazing Carbon 3.0 แล้วก็ตัวนี้คือตัวแรก อันนี้คือไซส์เล็กของแฟนผม ซึ่งของผมอ่ะมีเหมือนกัน แต่ว่าขายไปแล้วเสียดายมาก โฟมเป็น Aliphatic TPU นะ จะไม่เหมือนกันนะ จะไม่เหมือนตัวเทอร์โบนะ ซึ่งส่วนตัวผมไม่ชอบโฟมตัวแรกมากกว่า มันมีความนุ่ม แล้วก็มีความรู้สึกแบบยุบแล้วเด้งเด้งชัดกว่านะ แบบมีน้ำมีนวลมากกว่า แต่น้ำหนักกับมันจะมากกว่าตัวเทอร์โบประมาณ 20 กรัมในส่วนของน้ำหนักนะ แล้วก็แผ่นคาร์บอนจะอ่อนกว่า ตัวแรกเนี่ยโฟมนุ่มเด้งแผ่นคาร์บอนอ่อนกว่า แรงดีดน้อยกว่า พอมาอัปเกรดเป็นเทอร์โบเนี่ยเป็นเทอร์โบนะครับ ซึ่งสีแดงก็เป็นเหมือนกัน อันนี้สเปคเดียวกันนะ ปรับคือคาร์บอนตัวแรกเนี่ย ก่อนที่จะเป็นเทอร์โบอ่ะมีปรับโฟมรอบนึงแล้วแล้วถามว่า upper มันต่างกันไหม ตัวแรกอ่ะตรง heel cup ด้านในที่เป็นฟองน้ำบุนุ่มตรงส้นนะครับ มันจะเป็น2ก้อนมันจะเป็น2ก้อน2ชิ้นด้านนี้ซ้ายขวาเลย แล้วเนื่องจาก upper เนี่ยมันจะมีความโปร่งมาก และหลังคาเท้าเนี่ยจะสูงมากๆ เพราะว่าเขาไม่ได้มีแผ่น insole ข้างในมานะครับ เลยจะเหลือพื้นที่เนี่ยให้มี room เยอะขึ้น ตัวแรกเนี่ยมันจะมีบางคนอาจจะเจออาการแบบเท้าโหลงเหลงหน่อย แล้วพอปรับมาเป็นเทอร์โบเนี่ยด้านหลังจะมีบุนุ่มมาเป็นก้อนเดียวแล้วตรงส้นเนี่ยมันจะทำให้มีพื้นที่ลดน้อยลงมันจะกระชับขึ้น ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลายคนเขาบอกว่าให้ลดไซส์ครึ่งไซส์แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ลด เพราะว่าผมมาใส่แล้วยังเหลือพื้นที่หน้าเท้าแบบ1นิ้วโป้งกำลังดี ซึ่งเท้าจริงผมเนี่ย 27.8 cm ตัวนี้ก็เลือกเป็น 45 EU เท่าๆกับรองเท้าวิ่งที่ไซส์มาตรฐานแบรนด์อื่นเลย แต่จะเหลือพื้นที่มากกว่าแบรนด์อื่นๆ เล็กน้อยครับประมาณ 1-2 มิลนะครับสำหรับตระกูลคาร์บอน 3.0 นะครับ พอปรับเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยเป็นโฟม PEBA เนี่ยได้ความเบาขึ้น แต่ว่าหลายๆ คนรวมถึงผมเนี่ยจะชอบ Aliphatic ล็อตแรกมากกว่า ซึ่งมันจะมีความนุ่มมากกว่า อันนี้ผมจะเทียบจากชอ A ที่ผมมีนะ อันนี้คือไม่ได้เอาไว้เป็นมาตรฐานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องหาเป็นชอ C ที่มันแบบ มาตรฐานกว่านี้มาวัด แต่เบื้องต้นเนี่ยผมจะวัดแค่ ให้มันเทียบความระดับความนุ่มของโฟม ความแตกต่างกันระหว่างที่ผมมีก่อน แต่ว่ามันไม่สามารถเอาไปใช้ใน เหมือนว่าเทียบ benchmark ทั่วไปได้นะ เพราะว่าอย่าง bmai เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นชอ C ซึ่งเขาจะมีผลแจ้งมาอยู่แล้วว่าประมาณเท่าไหร่ 40 เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในชอ A เนี่ยค่ามันจะน้อยกว่า ซึ่งค่ายิ่งน้อยกว่าเนี่ยจะนุ่มกว่า แต่ว่าเทียบกับชอ A ชอ C ต้องเทียบกับเป็นชนิด A หรือชนิด C ด้วยกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมจะเป็นชอ A แล้วก็ราคาแค่ 500 กว่าบาท อันนี้ผมจะแค่เทียบแบบ ในตัวที่ผมมีเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะ ซึ่งอันนี้ผมจะวัดแค่ตรงนี้นะ เพราะว่ามันพื้นผิวมันเรียบที่สุด ตรงส้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวัดจริงๆเนี่ยมันจะมีทั้งโฟมบนโฟมล่างน้ำ ความนุ่มของโฟมมันก็จะบางทีมันก็จะไม่เหมือนกันนะ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นโฟมแบบชนิดเดียวกัน แล้วก็ผมก็จะวัดแค่ความแตกต่างระหว่างคู่เฉยๆ เบื้องต้นเฉยๆนะครับ ผมจะวัดแค่เป็นตรงส้นเนี่ย ด้านหลัง ก็ตัว Aliphatic เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 30 นะ ความนุ่มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 31 แล้วพอมาเป็นคาร์บอน เทอร์โบล็อตแรกนะคือเทอร์โบตัวแรกนะครับ ที่ขายเลยเนี่ย สี rainbow เนี่ยของผมเนี่ย โฟม PEBA นะครับ มันจะอยู่ที่30 33เดี๋ยวผมวัดใหม่อีกสักครู่ ก็อยู่ที่ประมาณ 34 3 34 34 35ประมาณ 34 35 นะ 35 ผมตีเป็น 35 แล้ว มันมีตัวนี้ด้วยตัวที่เป็น คาร์บอนเทอร์โบเหมือนกัน จริงๆแล้วมันเป็นเทอร์โบเหมือนกันนะ แต่มันเป็นเทอร์โบ ในไทยเนี่ยเขาจะตั้งชื่อให้เป็นว่าเทอร์โบ Elite เป็นเทอร์โบโก Elite ตัวนี้ตัว Elite นะ ผมจะเรียกว่า Elite จะเปลี่ยนเป็นแผ่นคาร์บอนสีทอง ซึ่งจะพิเศษกว่า ตัวเทอร์โบทั่วไป มันจะเคลือบสารให้ความแข็งมากขึ้น แล้วมันจะมีความดีดมากขึ้น มีความดีดมากขึ้น ตัวน้ำหนักเนี่ยเท่าเดิมนะ น้ำหนักเบาเหมือนเดิม มันจะแข็งขึ้นดีดขึ้น แล้วก็กลายเป็นเท่าที่ผมลองใช้มาแล้วน่ะ feel รวมๆมันเปลี่ยนด้วย เหมือนว่า มันแข็งขึ้นแล้วมันทำให้ เวลาเรากดเนี่ยมันรู้สึกมันเหมือนมีสปริงครับเพื่อนๆ มันเหมือนแผ่นคาร์บอนมันดาม แล้วมันแบบ กดสปริงแล้วมันเด้งขึ้นครับ มันเหมือนเด้งขึ้นนิดนึงด้วยโดยรวมๆเนี่ยซึ่งตัว โกเนี่ย ตัว Elite เนี่ย โฟมเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมีความ แน่นขึ้น โฟมมันไม่ได้นุ่มนุ่มขึ้นนะ ผมรู้สึกว่าเทอร์โบตัวเดิมเนี่ยมันย้วยกว่า ถ้าเกิดวัดเนี่ย วัดเป็นตัวเลขนะครับ ในการใช้งานจริงด้วยนะ ผมรู้สึกว่ามันมีความแน่นมากกว่า แล้วก็เด้งเลย เด้งเร็วขึ้นนะครับ แล้วเท่าที่วัดเนี่ย ตัวเลขของค่าที่บอกมาเนี่ย มันอยู่ที่ 38 เลยครับเพื่อนๆ ซึ่งตัวเทอร์โบเดิม Aliphatic 30 ใช่ไหมครับ เทอร์โบตัวแรกเนี่ย มันคือ 35 35 นะครับ ความนุ่มของโฟมเนี่ย เทอร์โบตัวแรกนะ แล้วตัว Elite 38มาส่วนของ เทอร์โบสีล่าสุดนะ แต่ตัวนี้เนี่ย มันเขาทาสีด้วย ซึ่งทาสีเนี่ยบางทีมันมีผลต่อความตึงนิดนึงนะ อาจจะเล็กน้อยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมลองหาตำแหน่งดูก่อนว่ามัน ยังไงบ้างนะ โอ้ โห เพื่อนๆเฮ้ยมันต่างกันเยอะเกินอ่ะ เฮ้ยมันต่างกันเยอะเกินไปนะเพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจว่าด้วยสีด้วยหรือเปล่านะ แต่ เดี๋ยวผมจะโฮทิ้งไว้นะ อันนี้ผมวัดตำแหน่งเดียวกันนะ ผมจะโฮทิ้งไว้นะให้เพื่อนๆเห็นในกล้องนะ เดี๋ยวมันมีตำแหน่งอื่นด้วยที่มันเป็นโฟมไม่ใช่ทาสีครับเดี๋ยวผมลองไปหาเทียบ เดี๋ยวผมลองเทียบให้ดูอีกทีแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมเอาค่าแบบ ค่าเป๊ะๆก่อน มันคือมันต่างกันเยอะเกินไปครับเพื่อนๆความแบบแข็งอะ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมหาตำแหน่งให้มันจุด แบบนิ่งๆก่อน41ครับเพื่อนๆจากตัวไอ ตัว Elite ตัวที่เป็นโกน่ะ มันเท่าไหร่เมื่อกี้38ใช่ไหม เฮ้ยอันนี้มัน41อ่ะ เฮ้ยมันเขาแอบปรับโฟมหรือเปล่าเนี่ย เพราะบางทีอ่ะเขาไม่ได้แจ้ง38ตอนแล้วมันมี จุดโฟมล้วนๆนะตรงกลางนะ ลองเอาจุดโฟมล้วนนะตรงกลาง แต่ว่าพื้นผิวอ่ะพื้นผิวมันไม่แน่ไงครับผมก็เลยแบบ อยากจะวัดแค่แบบ ตรงส่วนของพื้นผิวที่มันค่อนข้างแบบ วัดง่ายมากกว่า ตรงกลางเนี่ย ตัวโกเนี่ยประมาณ30 31 อลิฟาติก ประมาณ24 24เทอร์โบตัวแรก3 32เมื่อกี้โกเท่าไหร่นะ ผมวัดใหม่ทีหนึ่ง โก31เหรอ33เนี่ยพื้นผิวมันไม่ค่อยชิดไงเพื่อนๆมันก็เลยวัดยาก31กลายเป็นตัวนี้มันตัวนี้ดัน firm กว่า พอวัดส่วนนี้นะ33เนี่ยแล้วไอ้ตัวเนี้ยไม่มีทาสีนะตรงกลาง33จริงๆแล้วผมว่ามันเกี่ยวกับสีด้วย เนี่ยความตึงของสีเนี่ย ไม่ใช่แบบว่ามันไอ้นี่นะครับเพื่อนๆไม่ใช่คือมันไม่ใช่ความตึงของโฟมจริงๆครับมันมีสีด้วยอันนี้ก็คือเราต้องระวังด้วยนะ โดยรวมเนี่ย ผมว่าพอๆกันนะ เบื้องต้นนะ เบื้องต้นเลยคือพอๆกันนะครับเพราะว่าสเปคเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ามันปรับอะไรนะครับสำหรับโฟม ในส่วนของตัวเทอร์โบเนี่ย สีใหม่คือมันเป็นแค่สีใหม่ เนี่ยครับมันเป็นสีใหม่ แล้วก็ตอนนี้ก็มีแบบเป็นนี้เลย สามสี แล้วก็มี aliphatic ล็อตแรก สำหรับ ครอบครัว 3.0 Turbo นะ ในส่วนของไซส์ก็ ดู EU ครับเพื่อนๆมันไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดครับ ดูที่ EU เลย ก็เดี๋ยวจะสวมใส่คร่าวๆก่อน สวมใส่ให้ดูนะ ให้ดู feel นะหน้าตาแล้วก็พูดคร่าวๆนะเพื่อนๆ สำหรับการสวมใส่ เจ้าตัว คาร์บอนเทอร์โบสีใหม่นะครับผม ซึ่ง ตัวเนี้ย มัน เบามากๆแล้วก็สวมใส่ง่ายสบาย วิ่งเพลินๆตัวคาร์บอน 3.0 Turbo เนี่ย ใส่แล้วแบบเป็นตัวที่วิ่งเพลินมากๆแต่ ในความ aggressive เนี่ยมันไม่ค่อย aggressive มาก มันไม่ได้แบบเด้งแรงมาก ข้อที่ส่วนตัวผมนะแล้วก็หลายๆคนเขาก็บอกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวที่ เร่งได้ทันใจ ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความสบายเนี่ย คืออยู่ใน top ของรองเท้าวิ่งที่เป็น super shoe นะ ที่เป็นสำหรับตัว top แข่งขันนะครับ เบื้องต้นผมใส่2ตัวเลย มีความสบายเหมือนเดิมครับ โฟมเนี่ยมันจะมีความนุ่มสบายเท้า นุ่ม นุ่มเด้งสบาย มากๆแล้วผมเป็นคนเท้าล้มด้วยเท้าแบนด้วยตัวนี้ไม่ดันอุ้งแล้วก็ไม่ล้มใน เดี๋ยวเทียบคร่าวๆระหว่าง เทอร์โบเดิม ตัวแรกนะสีแรกสี rainbow กับสีแดงนะ แต่ต้องบอกเลยว่าสี rainbow เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เยอะนะ ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้เยอะมากตัวนี้ ก็โฟมก็จะไม่ได้รู้สึกแตกต่างอะไรมากเพราะว่าบางทีใช้เยอะเนี่ย ถ้าเทียบกันระหว่าง สีเดิมแต่ โฟมเหมือนกันนะแต่คนละ เขาเรียกว่าคนละคู่อ่ะมันอาจจะรู้สึกแตกต่าง ถ้าเกิดโฟมเราใช้ไปประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า เหมือนกันนะเพื่อนๆผมรู้สึก อันนี้กางเกง bmai นะสั่งได้ที่ bmai run เลยนะครับ ในร้านเดียวกันเลยที่สั่งรองเท้านะใช้ดีมากๆซึ่งมีกระเป๋าข้างด้วยอันนี้ แนะนำเพิ่มเติมเลย ใส่โทรศัพท์ได้ ไม่เด้งครับแนบชิดลำตัว มีกระเป๋าด้านหน้าด้วยด้านหลังด้วย ด้านข้างก็มีทั้งสองเลยใส่เจลอะไรได้เยอะมากนะตัวนี้อันนี้แนะนำเพิ่มไว้นะครับ bmai run ร้านเดียวกันได้เลยครับใน Shopee ครับ เบื้องต้น ระหว่างเทอร์โบ2ตัวเนี่ย เหมือนกันครับเพื่อนๆมีความเหมือนกันเลย แล้วก็ถ้าเทียบกับ ตัว Go Elite ล่ะ ตัว Go Elite Go Elite เนี่ยอย่างที่บอก มันเร่งง่ายขึ้นเพื่อนๆมันเขาแก้จุดที่บอกว่าเทอร์โบเนี่ยมันสบายแต่มันไม่ค่อย aggressive ใช่ไหม มันบางทีแบบ pace ลึกๆเนี่ย interval pace ลึกๆที่ ต้องเร่งความเร็วแบบกระชากแบบแล้วพุ่งทันทีน่ะ ตัวคาร์บอนเดิมเนี่ยมันจะ ทำงานได้ไม่เท่า ไม่ดีเท่าที่ควรใช่ไหมครับ แต่ตัวโกเนี่ย มันจะเร่งแล้วติดเลย เท่าที่เหยียบเลยเนี่ย คือผมรู้สึกถึงความแตกต่างเลยนะเพื่อนๆตัวโกเนี่ยมันจะแน่นกว่าโฟมนะ พูดง่ายๆคือโฟมมันจะมีความเหมือน firm กว่านิดนึงครับแต่ มันคือโฟมเหมือนกันนะเพื่อนๆแต่ความต่างเนี่ยผมว่ามันเป็น ถ้าเขาไม่ได้จูนมานะ ผมว่าจากแผ่นคาร์บอน จากความแข็งของแผ่นคาร์บอนมันทำให้ มวลรวมเวลาเรากดเหยียบไปเนี่ย มันรู้สึกถึงความแตกต่าง มันรู้สึกถึงความแตกต่าง มันจะมีความแน่นขึ้นเลย สำหรับตัวโกนะ เอ้ยแต่ว่าตัวไอตัวเนี้ย ตัวแดงนะผมรู้สึกมันนุ่มอ่ะ มันนุ่มขึ้นอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปลองก่อนนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะเพื่อนๆเพราะว่าตัวสีเขียวอ่ะ ตัวสีเขียวที่ก่อนจะเป็นตัวสีแดงนะเพื่อนๆ ตัวคาร์บอนเทอร์โบสีเขียวอะครับ หลายๆคนเขาบอกว่ามันนุ่มขึ้น มันนุ่มขึ้นมันเด้งขึ้นนะ อันนี้คือผมก็ไม่ได้ลองตัวสีเขียวนะเขาบอกว่ามันนุ่มมันเด้งขึ้นกว่า ตัวเรนโบว์ครับที่มันออกมาแรกๆไม่รู้ว่าปรับโฟมใหม่ด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าเบื้องต้นอ่ะเขาไม่ได้แจ้งมา ว่ามีการแอบปรับอะไรหรือเปล่าแต่หลายๆแบรนด์อ่ะผม อย่าง แบรนด์อื่นๆอ่ะมีนะครับ ที่ อย่างเช่น Apex Beat Swift เนี่ยแบรนด์ไทยเนี่ย มันต่างกันนะเพื่อนๆเขาไม่ได้บอกว่าปรับใหม่แต่ว่าคนละ gen กันเอ้ย gen เดียวกันน่ะ แต่แบบคนละล็อตนะครับคนละล็อตกัน อย่าง City Beat สีเขียวอ่ะ มันมีความแน่น คือก่อนหน้านั้นก่อนหน้า City Beat มันมีความ เป็นตัว Run to Paradise ครับมันเป็นตัวที่มันจะมีความนุ่มนุ่มกว่า Swift ตัวแรกที่มันมีที่เขามีสี สีส้ม สีดำดำม่วง แล้วก็ สีเขียวครับล็อตแรกที่เป็น Swift ล็อตแรก แล้วพอมาเป็น Run to Paradise มันจะนุ่มขึ้นแล้วพอมาเป็น City Beat สีเขียวอันนี้ มันก็แน่นขึ้น แล้วพอมาเป็น Platinum ตัวนี้ Platinum ของ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นในกล้องนะ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูคร่าวๆ อันนี้จะพูดถึงว่าความปรับโฟมนะ อันนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันหลายๆคนก็บอกว่ามันมีความ แน่นขึ้นของโฟมแล้วก็พอมาเป็นแพลตินัมเนี่ย มันจะมีความนุ่มนุ่มกำลังดีระหว่าง ที่เป็นระหว่าง City Beat กับ Run to Paradise นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าปรับมาหรือเปล่านะสำหรับ bmai สีล่าสุด แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปลองใช้งานจริงอยู่แล้วครับแล้วเดี๋ยว ผมจะมาเล่าให้ฟังรวมๆอีกทีว่า สรุปเขา ปรับหรือเปล่าหรือว่าผมมีความรู้สึก ว่ามันแตกต่าง กับตัวไอเรนโบว์แรกหรือเปล่านะครับ สำหรับราคาก็ ราคาเดียวกัน เดิมก็คือ 4,990 บาทไม่รวมโค้ดส่วนลดโปรโมชั่นนะในแพลตฟอร์ม เนี่ยอันนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ช่วงนี้เนี่ย แพลตฟอร์ม Shopee นะเขาจะแจกโค้ดบ่อยมากๆซึ่งบางวันไม่ใช่วันที่ลดเนี่ย บางวันปกติแล้วเขาจะแจกเป็น วันที่เลขคู่ใช่ไหมครับ9เดือน9 10เดือน10 11เดือน11เลขเบิ้ลนะครับแล้วก็เป็น วันที่15วันกลางเดือนแล้วก็วันเงินเดือนออก Payday 25นะที่จะแจกหลักๆ3วันนะแล้วก็เพิ่มมาอีกวันอังคาร ในโค้ดลด 20% น่ะที่จะใช้กับร้าน bmai run นะเพื่อนๆลดไปอีก 20% ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย 20% น่ะโผล่มา ผมรู้สึกว่าโผล่มาบ่อยมากๆไอ้โค้ด 20% น่ะแต่อันนี้ฝากแอดมินเบสนิดนึงนะถ้าแอดมินเบสเข้ามานะครับ มีปัญหานิดนึงก็คือ ของไม่พอขายนะแอดมิน <laughs> พี่เบสของไม่พอขายนะเพื่อนๆถามกันมาเยอะอันนี้ก็คือเรื่องเดียวครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะแบบ จะอยากซื้อร้าน bmai run แหละผมเชื่อว่าทุกๆคนก็อยากซื้อร้าน bmai run ครับ แต่เพียงว่าบางทีเพื่อนๆถ้าเพื่อนเจอไซส์ของตัวเองนะ อย่าพึ่งไปรออย่ามัวไปรออะไรรอถ้าเกิดวันนั้นมีโค้ด 20% นะเพื่อนๆ 20% ลด 20% เท่าไหร่อ่ะ 2,000 20% 1,000 2,000 น่ะเพื่อนๆรีบกดเลยนะ ไม่ต้องไปรอเลขเบิ้ลนะเพราะว่าลดเท่ากันนะครับ ให้เหลือประมาณ 3,000 นิดๆน่ะ 3,000 ปลายๆนะเพื่อนๆลดประมาณเหลือ 3,000 ปลายๆ รีบกดเลยนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ย ไซส์หมดนะครับซึ่งผมเนี่ย ก็ มีประสบการณ์เยอะนะครับในการ ไปแย่งซื้อมาเหมือนกันนะ ล่าสุดก็สีโกนะตัว Elite นะเกือบไม่ทันนะครับ โผล่มาหายไปไซส์ผมเนี่ย45 EU เนี่ยแป๊บเดียวนะเพื่อนๆไม่ถึงนาทีนะครับ ไม่ถึงนาทีหมดเกลี้ยงเลยถ้าเกิดเพื่อนๆเจอลด 20% นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็สุ่มแจกโค้ดนะใน Shopee นะครับ เพื่อนๆซื้อได้เลยนะถ้ามีไซส์มีสีเพื่อนๆน่ะแล้วก็เลือกไซส์ก็คือดู EU นะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะ พิมพ์คอมเมนต์มาถามผมได้ว่าเท้าจริงเท่านี้ กว้างเท่านี้ใส่ลงไซส์ไหนดีเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มั่นใจไซส์นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ใส่ ตระกูล bmai ตระกูลรองเท้าแบรนด์จีนอยู่แล้วเนี่ยลงตรง EU ได้เลยนะเพื่อนๆสามารถลงไซส์ตรง EU ได้เลยนะครับสำหรับ bmai ก็เช่นกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ช่องทางการติดตามผมก็จะมีแบบ Facebook นะครับ Facebook Page First Runner นะครับ ที่จะอัปเดตแบบค่อนข้างแบบวันต่อวันนะครับถ้ามีรองเท้าวิ่งที่ผมลองใช้วิ่งจริงเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตเป็นวันต่อวันเลยแบบ First Run วิ่งครั้งแรกอะไรครับแต่ว่าในคลิปยาวเนี่ย ผมก็จะแบบว่า รวบรวมการใช้งานนะเพื่อนๆการใช้งานแบบว่า ให้มันครอบคลุม แบบวิ่งไปหลายๆกิโลก่อนแล้วก็วิ่งแบบหลายๆ session นะ เพื่อที่จะมาทำคลิปรีวิวเต็มๆนะส่วนสำหรับคลิปแกะกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมาพูดแบบว่า มาแกะกล่องให้ดูกันสดๆเลย แล้วก็จะเป็นแบบเรียวๆนะครับสำหรับคลิปก็แกะกล่องก็ขออภัยสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยมันพูดอะไรเยอะแยะไปเรื่อย อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ผมก็จะพูดแบบ ให้มัน เรียวๆเลยนะครับ เทียบต่างๆที่อยากจะพูดณตอนนั้นเลยไม่ได้มีสคริปต์นะสำหรับ ตัวคลิปแกะกล่องนะเพื่อนๆแล้วก็สำหรับ ใครที่ อยากดูแบบเน้นๆเนื้อๆนะ ก็รอติดตามดูตัวที่เป็นรีวิวเต็มได้นะครับ แต่ว่าแกะกล่องเนี่ยบางทีเรา มีเกร็ดความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆมันก็จะมีอยู่ในแกะกล่องเหมือนกัน เพราะบางทีเนี่ย ถ้าผม ทำคลิปตัว บางทีเพื่อนๆอ่ะอยากได้รู้ feel แรกๆก่อนเลยแบบว่าเฮ้ยมันสวมใส่ไซส์เป็นยังไง เพราะว่าบางทีอ่ะซื้อไม่ทันนะครับ อันนี้ผมก็เป็นนะบางทีแบบเฮ้ยเราอ่ะดูประเมินมาระดับหนึ่งแล้ว เราแบบอยากได้ความรู้ว่า ไซส์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ บางทีก็อาจได้ความรู้จากในแกะกล่องนะเพื่อนๆเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ผมก็เลยอยากจะทำเป็นแบบแกะกล่องเร็วๆให้เพื่อนๆอัปเดตให้แบบเร็วๆด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ สำหรับเจ้าตัว คาร์บอน 3.0 Turbo สีใหม่นะเพื่อนๆ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Shopee bmai run นะสั่งได้ที่ร้านนี้ได้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยว รีวิวตัวเต็มนะครับ รีวิวตัวเต็มเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะครับว่า feeling มันต่างจากเดิมไหมนะเพื่อนๆ ช่องทางการติดตามก็ Facebook Page นะครับ เฟิร์ส รันเนอร์ แล้วก็ TikTok นะครับ เฟิร์ส รันเนอร์ นะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ